ตอนไปซื้อก็อยากหลายๆอยู่ <laughs> ต้องมาแท้ๆกินบ่เบิด หาติดมันพี่น้อง หาติดมันครับผม ตัวลวกนี่ก็หอมนะครับผม ตัวนี่ก็หวาน ตัวลวกก็หอม เอาครับ ก็พอส่ำนี้เนาะครับผม มื้อนี้บ่เบิดคือเก่าครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ บ่าวเล็กบ่ค่อยจุนะครับผม แต่ว่าก็หาแนวแซ่บๆมาสู่กินครับพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ที่ติดตามรับชมบ่าวเล็กนะครับ ที่ส่งกำลังใจตลอดมาครับพี่น้อง มื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆครับผม ก็รอติดตามรับชมถ้าแซ่บๆนำกันเด้อครับ มื้อนี้สิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม